สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะฮะ กับคลิป อ่า เป็นนาวาร่านะครับนาวาร่าแคป อันนี้เป็นชุดสิบสองนิ้วนะฮะสิบสองนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งคู่นะฮะ แต่เป็นตู้พื้นนะฮะเป็นตู้ทึบนะฮะไม่ใช่ตู้อะคริลิกนะครับ จะเป็นตู้หนึ่งใบนะฮะ มีชุดแอมก็จะมีแอม สองตัวนะฮะก็จะมีซับหนึ่งตัวกลางหนึ่งตัว ถ้าเป็นลักษณะนี้แอมจะอยู่ใต้เบาะนะครับเพราะเราไม่ได้ขึ้นซาวหลังนะฮะ แอมมันก็จะอยู่ใต้เบาะ ประมาณนี้ อันนี้ในชุดนะฮะในชุดอันนี้อ่าเป็นชุดสิบสองนิ้วเป็นชุดราคาย่อมเยานะฮะ ราคาย่อมเยาชุดเสียงกลางก็ ฝังประตูเดิมนะฮะสี่ดอกก็จะเป็นตัวนี้ เจาะแหลมไว้ข้างนอกนะฮะ นี่ฝังดอกเดิมนะฮะก็จะมีแหลม กลางสี่แหลมสี่นะครับ ชุดย่อมเยา อันนี้ก็จะมีปีเจ็ดแบนให้หนึ่งตัวนะครับ กับ ชุดสวิตช์นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะชุดสวิตช์สามตัวนะครับมีกลางมีซับมีไฟนะฮะแล้วก็ชุดรูลิงก์นะฮะไว้เสียบโทรศัพท์นะครับ เอาไว้ฟังกับโทรศัพท์ได้ ประมาณนี้นะฮะเครื่องเล่นเดิมก็ยังใช้ได้นะครับ แต่เราทำตัวนี้ไว้ให้เพื่ออยากเสียบ โทรศัพท์เพื่ออยากลิงก์กับเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะฮะ งานเราก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเก็บ เก็บข้างให้หมดนะฮะ ไม่ใช่ตู้สำเร็จนะครับถึงจะเป็นตู้ทึบแต่ก็จะเป็นตู้ทำเองนะฮะตู้ตีเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะมีชุดไฟให้นะครับ ถึงจะเป็นตู้ทึบนะฮะก็มีชุดไฟให้ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เบาะฟองน้ำนะฮะ ก็คือลูกค้าไม่ต้องไปตัดเบาะใส่แล้วก็คือนั่งได้เลย ตอนนี้เราทำฟองน้ำให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามนะฮะสำหรับ คลิปดีๆแบบนี้นะฮะ ที่เราจะนำมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็ทักมาสอบถามราคากันได้เลยนะฮะ กับ แอร์ Audio Sound นะครับปลวกแดงระยองนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูลืมให้ดูอันนี้แอมกลางนะครับแอมกลางก็อยู่ใต้เบาะเหมือนกัน แต่เราจะใส่พัดลมให้นะครับเป็นพัดลม ระบายความร้อนสองตัวนะฮะเห็นไหมครับ ถึงแม้จะอยู่ใต้เบาะนะฮะเราก็ต้องใส่พัดลมให้เขา เพราะโอกาสร้อน มีแน่นอนอยู่แล้วครับ มันวางอยู่กับผมนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แอมซับก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะความร้อน ส่วนใหญ่จะเป็นแอมกลาง เราก็ใส่ให้สองตัว ก็คือใส่ทีเดียวจบครับไม่ต้องมาใส่อีก จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเอ้ยแอมตัด เปิดสักพักนึงเสียงกลางหายอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ